ฉลามอ้วนภูมิใจเสนอโอ้ย โอ้ยปวดหัว ใน การร่วมมือกับร้านเกมเวิร์กช็อป โอ้
I earned this.
ยแม่ง การผจญภัยสงครามสิ้นโลก ถ้าสกายเริ่มประตูสกิตเตอร์เกตตอนนี้ ค้อนต่อสู้คลื่นตะเภา ดู เพื่อน แพ็ก ดูเพื่อนแพ็กลิฟสเปเดอร์สกิตเตอร์เกต นั่นกลับมาใช้ได้อีกแล้วฮะอะไรเนี่ย เจ้าทำให้เรา
You swore the gate was me.
ข้าต้องขออภัยด้วย คนหน้าเกรงขามและหน้าสะพรึงกลัว ไอ้พวกท่าน ใช้ไม่ได้ ช่วยไป ซ่อมประตู แล้ว พอได้แล้วข้ามีกองทัพนับไม่ถ้วนของลอดบลาดกำลังรออยู่ฝั่งตรงข้ามรอการนองเลือด พวกโง่ วับ เครื่องชะลอความเครื่องวาร์ปมันกำลังเจ๊ง ไอ้พวกทรยศ ช่วยหรือตายตาย ซ่อมหรือตายตาย ต้องขอโทษเรื่องการพากย์ผมด้วยนะครับผมก็ <laughs> เริ่มที่จะมาเริ่มพากย์ตอนนี้ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนอตครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Warhammer Vermintide 2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่นแบบ Prologue ก่อน
You don't need that one anymore, mate.
<laughs> ก็ตอนนี้เขาก็จะเราอยู่ในด่าน ซ้อมเขาก็จะคอยสอนเรื่องเกี่ยวกับ การเดินหรืออะไรครับเป็นเรื่องปกติมากเลยครับกด E เพื่อหยิบค้อนไม้
Don't mind if I do.
<laughs> คุณคงไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันหยิบค้อน มีหนูมาแล้วครับตัวหนึ่ง ก็อันนี้ก็จะเป็นศัตรูตัวปกติที่เราจะเจอในเกมนี้นะครับ หนู แห่งอนาคต เอ้ยไม่ใช่ เป็น <laughs> หนูวิวัฒนาการมาจากไอ้ก้อนหินเขียวๆที่เรียกว่า Warp Stone นะครับ ก็จะกลายเป็นไอ้ Skaven พวกเนี้ย
Oh, I've been waiting for this.
โอ้ฉันรอนี้มานานแล้ว เหมือนเราจะอยู่ใน
I'm almost impressed, Kruber.
ฐานโอ้ฉันเกือบจะพอใจกับนายมาก
Armed and free already.
ได้อาวุธแล้ว ก็
I was just about to help you with that cage.
รอดมาเรียบร้อยแล้ว ฉันเกือบจะช่วยเจ้ากับเรื่องกรง ฮะ
Alicia!
โอลิเชีย
Yes, it's me.
ใช่ ฉันเอง
I'm here to help you escape. And with the Skittergate shaking up this place, the time is now.
และเจ้าก็ ฉันมาเพื่อ ช่วยเจ้า และ ไอ้ Skittergate นี่
All right, well...
มันก็กำลังทำให้เวลาเราเหลือน้อยแล้ว โอเคทำไปเถอะ
You were on your way to being sacrificed, so you can thank me later.
คุณกำลังอยู่ ในทาง
<laughs> Now go, find the others.
คุณ กำลังถูกส่งไป
I have work to do.
Alicia!
อลิเชีย
Hello?
อลิเชีย หายไปไหนอ๋อ ก็ได้เว้ย เมื่อกี้นี้เขาบอกอยู่นะครับว่ากำลังจะถูกส่งไปเป็น หนูทดลองหรือว่าไอเนี่ยครับ เป็นส่งเป็น <laughs> ส่งไปไอตัวประตูมิติครับ โทษที ผมแปลไม่หมด ก็ ลืมไปว่าเล่น Prologue แล้วมันต้องแปลเนื้อหาด้วยครับ ก็เกมนี้จะเป็น เกมแนว co-op 4 คนนะครับ สู้กับกองทัพหนูนับไม่ถ้วนนะครับ ก็ คือมันควรที่จะมีมากกว่านี้ไง ปัญหาตอนเนี้ยเราก็ พยายามอ๋อ
Down's the only way.
เนาะ ทางลงทางเดียวนะ ไม่มีทางกันจริงๆ ลงแล้ว นะ ประตูเปิด อ้าว ปิด อ้าว ใครลงมา เพื่อนมาเต็มเลย สอนบล็อก โอ้ ฉันมีอะไร เล็กๆเอาไว้ให้เจ้า ไอ้คนเหนือ <coughs> เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง เอา พี่มันมาละ กดทีแท็กนะครับ
You're gonna pay for my cage treatment, you rotten
เจ้าจะต้องจ่ายค่า การดูแลในกรง พวกเวน โอเค ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว elite นะครับ เขาจะใช้เป็น skill ที่ตีเหนือหัวนะครับ ถ้าโดนเข้าไปก็ ระดับสูงคือล้มเลยครับ คล้ายๆ Left 4 Dead เกมนี้ ง่ายๆ ถ้าตีโดนนะ แล้วนั่นก็ เป็นการจัดการโดยคร่าวๆสำหรับตัว elite นี่ก็จะเป็น Slave Rats นะครับ ก็คือหนูทาสของ Skaven Clan Rats นี่จะเป็น อยู่ในระดับเดียวกับหนูพวกนี้หนูทาสที่เราโจมตีนะครับ ก็จะเป็น หน่วยศัตรูหลักๆที่เราเจอจะเป็นคล้ายๆกับศัตรู Horde ส่วนใหญ่มันจะมามากกว่า 10 ตัว มาเป็นกองทัพ <laughs> เขา คนแค่ร้องเพลง
Guess I found my first one.
ฉันว่าฉันเจอคนแรกแล้วซุมกี้ ฮ่าฮ่า <laughs> เอาข้าออกจากที่นี่ที
All right, I'm on it, Goreksson.
โอ้ย ฉันกำลังทำอยู่ก็เล็กสัน
Won't leave without you.
คงออกไปไม่ได้แค่คนเดียว Use your special ability กด F เพื่อใช้ skill พิเศษนะครับ ไม่ได้อยู่ในเกม Vermintide แรก รูเบอร์ชื่อตัวละครที่เราเล่นอยู่นั่นเอง แล้วเขาก็ยังไปอยู่ <laughs> จริงๆ ไอ้ตรงเมื่อกี้เนี่ยครับ ตัวคนแคระเขาก็จะชอบร้องเพลง ตัวละคร คนแคระบาดินก็เล็กสัน ปัญหาคือ
Well, the more tools, the better.
ผมแปลไม่ทันอ๋อ
Better get that bow.
ยิงอุปกรณ์เยอะก็ยิ่งดี ฉันควรที่จะไปหยิบ ธนูนี่ คนแคระไปนู่นละ ไปรออยู่นู่น เขาก็จะสอนใช้อาวุธ ระยะไกลนะครับ อย่างเช่นธนูพวก มันในเกมนี้ก็จะมีเป็นอุปกรณ์จากเกมแฟนตาซีครับ ก็จะรวมถึง Warhammer Fantasy ครับ มันก็จะรวมถึงธนู พวกปืน flintlock ปืนอะไร แต่ส่วนนี้ก็คือให้ใช้เป็นธนูก่อน ผมก็ยิงไปอย่างนั้นอะ charge shot อุ้ย แล้วก็น่าจะมีอยู่อีกอันหนึ่งอยู่ด้านหลัง ถ้าจำได้ ไม่ปิด ไม่มี ถังระเบิดครับ สามารถยิงแล้วระเบิดหนูเล่น ได้ ที่จริงมันควรที่จะยิงตั้งแต่ตรงด้านหลังเลยนะวะ อ๋อ ที่เก็บลูกธนู โอเค ศัตรูที่ถูก ป้องกันด้วยโล่ไม่สามารถโจมตีได้ด้วย เอาการโจมตีบางชนิด แต่ หากโจมตีอย่างเช่นตัวจะขึ้นเป็นรูปเกาะขึ้นมา ยิงจุดเปาะ ถ้ายิง เป็นจุดเปาะ คุณก็จะสามารถทำ damage ได้ครับ จริงๆ Chaos Warrior ตัวเมื่อกี้เนี่ยอ๋อใช่ ลืมบอกไปเลยครับ นั่นก็จะเป็น Elite อีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า Chaos Warrior สามารถมันเขาบอกไว้ว่าไอ้ตัวนี้มันมีเป็นคล้ายๆชุดเกราะที่ทำการเสกมาแล้ว
With songs of old.
ชนะใจเธอด้วยเพลงเก่าๆ เล็กกลมริวและก็กองทอง เริ่มเริ่มเริ่มโอเคผมไม่อยากแปลตรงฉากนะครับ
Bardin, hush!
บาดินเงียบๆหน่อย
There you are!
เงียบๆหน่อยอ๋อซุมกี้ลงไปแล้วจากนั้นไปทางด้านขวา ขยับขาหน่อยนะ คนแคะตัวนี้ชอบร้องเพลงในสถานการณ์ที่วิกฤตที่สุด save บาดิน
Give that chain a wallop, Azumki. Right,
ตีโซ่นั้นนิดหน่อยดิ โอเคเฮียโกว้าเอือเรียบร้อยล่วง
Blimey!
อุ้ยขอโทษ โอเค นี่เขาก็จะสอนวิธีการ revive นะครับ เราเข้าไปใกล้ๆ ถ้านี้เป็นผู้เล่นเข้าไปใกล้ๆ กด E เวลากด E เราก็จะอยู่ในแอนิเมชันโอ้ยอย่าทำแบบทำ
Ungrateful bugger, ain't you? Is that bandages over there? I'll fetch 'em. Have to patch you up. Taking your sweet time, aren't you?
ใช้เวลาหวานๆของเจ้านะ ไม่ใช่หรอ โอเคก็คือนะครับ เขาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ <laughs> ตกลงมาล่วงลงไป แล้วจากนั้นเราก็ช่วยเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็บ่นใหญ่เลยเรื่องเกี่ยวกับเราไปตัดโซ่สงสัยสูงไปหน่อย ให้ไอตัวคนแคระบอกให้ไปหยิบที่รักษามาครับกระเป๋ายาพยาบาล ก็ถ้าเป็น heal ให้ตัวเองนะครับ ก็จะเป็นกดคลิกซ้ายนะครับ ถ้า heal ให้เพื่อนหรือไม่ก็ AI กดคลิกขวา Healing Equip Medical Supplies กด 3อ๋อ
Trick.
นั่นนะ
Thanks, Azumki.
ช่วยได้เยอะเลย ขอบคุณอาซุมเกินอาซุมกีโอเค
Will do.
แล้ว
Let's find the others.
เราก็ควรที่จะไปใช้คันโยกตรงนี้นะ ตรงประตู กดพูเอาวัดดีโอเค
Ready to your way out of here?
ได้เวลาการฆ่าแล้ว เจ้าเพราะเจ้าไอ้นี่ได้ยัง โอ้ย พร้อมตั้งแต่เกิดแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก
We do.
อ๋อโอ้ เข้าได้
Aye, I heard ya.
เออ ฉันได้ยิน เจ้าแล้ว
Could Alicia help you out?
ลิเซียช่วยเจ้าออกมาไหม
Did. She set up some kind of portal for us on the surface.
ใช่ เธอ เปิดประตูมิติอะไรบางอย่าง
One eye's already there.
ตรง พื้น
And Sienna?
ไอ้ตาเดียวอยู่ตรง นั้นแล้ว
We'll look for her now.
เออแล้วเซียนาล่ะ
Alicia!
ก็อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาโอลิเชีย
So?
โอลิเชียงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ตาฝาดไปจริงๆ โอเคผมเริ่ม ถ้า dialogue มันไม่เร็วไป ผมก็จะสามารถแปลได้ โอ้
Looted supplies over there. No sense leaving stuff for the vermin.
หยิบของ ขโมยของสินะ อ๋อ คนไม่มีของเหลือไว้สำหรับพวกตะเภา Vermin หนูอะครับ Vermin ก็คล้ายๆแรด เอาทีหลอดไฟกัน โอ้ quarter เดี๋ยวถ้าเป็น ในเกมจริง ถ้าเป็นในเกมเป็นด่านนะครับ ก็คือผม plan ที่จะทำเป็นด่านหลักๆของเกม Vermintide 2 แล้วก็ อาจจะเป็นด่าน DLC ด้วยนิดนึงนะครับ ผมจะไม่แปลเป็น ศัพท์ไทยนะครับ ถ้าเป็น dialogue อย่างเช่นตัวละครพูดกันระหว่างนั้น ถ้าไม่สำคัญ จริงๆอ๋อ
More familiar sounds, mates. Vermin are being burned.
เสียงคุ้นๆ
Aye, good.
เสียงคุ้นเคยมาเยอะมากขึ้น ตะเภามาเพิ่มโนเวทโอ้ คุณเธอเป็นสาวฮอต แปลกฮะ ปกติเธอจะมี dialogue ใช้รอบนี้ไม่มี โอ้ เนี่ยครับ ประตูวาร์ป ของสเกเวน
Oh, this bloody thing, the gate something.
Skitter Gate อ๋อ ไอ้นี่
What did the crow call it?
นี่เองไอ้ประตูนี่
The Skitter Gate.
มันพูด มันเรียกว่าอะไรนะ The Skitter Gate
No time for gawking, Marcus.
แต่เราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องรีบ ไป เร็ว
The Skitter Gate. But we need less talk and more lifting luck mayflies.
Skitter Gate แต่เรา ต้องใช้ มากกว่าอุปกรณ์การ เคลื่อนที่ในการทำลาย แม่งมาเป็นกองทัพ ระเบิด เมื่อกี้นี้เห็นได้ยินเสียงเหมือนเกรเซียมาจากไหน ไอตัวเมื่อกี้นี้ที่บอกมาครับ ก็ เป็นคล้ายๆกับหัวหน้า กองทัพหนู ชื่อแรด ชื่อแรสเนต แต่ผมแปลไดลองไม่ได้ครับ รู้สึกเห็น ได้ยินคร่าวๆเหมือนมันพูดอะไรเรื่องเกี่ยวกับว่าให้ไอ้พวกทาสหนูต่างๆมาไล่ฆ่าเราครับ มาเร็ว เราต้องรีบออกจากที่นี่โอ้ประตูแม่งจะใช้ได้อีกรอบนึงละ ครับ เนี่ยครับปกติถ้าเล่นกับบอทนะครับถ้าสมมุติเราเดินออกมา แล้วเราเดินกลับไปแล้วเรากด activate ไอ้บอทพวกนี้มันจะ teleport มาเลยครับ
So far, this definitely beats the cage.
ก็ โดยรวมๆอัน นี้ดีกว่า
But then again, we're going up a bloody high cliff on a Skaven contraption.
กันอยู่ในกรงนะเนี่ยแต่ อีกทีหนึ่ง
Don't remind me as all you cracky old platforms of all these over their own
เรากำลัง ไปสูงมากเลยเนี่ยสำหรับ
well.
Listen,
เครื่องกล หนู
we're not dying from anything wrought by Skaven paws today, darling.
ฟังซะ เราจะไม่ตายจาก
Not after this.
Can we talk about that?
ฝ่ามือหนู หรืออะไรในนี้
I mean, this, a solid skittergate,
พูดถึงนี่เหรอ
Northlanders and Skaven together,
ไอ ประตู มิตินี่เหรอคนเหนือ
Alicia in my head.
And the eternal shame of being killed and caught by a rat.
แล้วก็ ไอ พวกหนูมันอยู่ ด้วยกันเนี่ยเหรอ
Ah, you're wearing Grungni's name, are we?
ก็ และก็ ความอับอายที่มาจากการโดนหนูจับ
Well,
Darlings, one at a time. From what Alicia told me, we have a disaster to deal with.
สหาย อย่างละหนึ่งคน
But I think we all had that sorted out.
ไม่ต้องรีบ
And yes,
อลิเชียบอกกับ ฉันว่าเรามี
apparently we're in Helm. What remains of Helmgart?
หายนะที่ต้อง จัดการกัน ในเฮลมการ์ด
The Weave is in agony,
สิ่งที่เหลือ ในเฮลม
twisted and torn asunder by corruption.
การ์ด วีฟตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย
Tart's teeth. Back to normal for us, then.
อ๋อ ทาว กลับมาสู่ความปกติ
Remember, we're not clear yet, mates.
สินะ
Find that portal and Salt's fire.
โอเค
Are we seriously about to hop into
Is this real?
นี่จริงเหรอเนี่ย
some magic Look at this! Expecting to come out Tom
โอ้อยากเชื่อ เลย
Sigmar save us!
ทาวกับซิกมา ช่วยพวกเรา
I've seen nothing of its like.
ฉันไม่ เคย
Not even close.
เจอสิ่งที่
Power to cause such destruction.
แย่ขนาดนี้มาก่อน
Simply
ทำไมพลังมันถึงทำลายได้ขนาดนี้
terrifying.
มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก
To me!
มานี่
No dawdling or gawking.
อย่าหยุด
It is good that you all made it out.
เร็ว มันดีที่ได้เจอกับพวกเจ้าหมด และออกมา
Aye, it's good to see you too, Grimgy.
แล้วก็ดีที่ได้เจอเจ้าเหมือนกัน
You know.
กริมกี ก็ นั่นนะครับ นั่นก็จะเป็นบท Prologue แล้วครับ แล้วก็เป็นบทเริ่มต้นของซีรีส์ Warhammer Vermintide 2 ที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับ ก็ หาก คุณชอบซีรีส์นี้ก็ช่วยกด Subscribe ตรงด้านล่างแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ และก็ ด้วยความจำเป็นอาจจะ ลาไปก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ